พี่น้องเราสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันนะคะในบ่ายวันนี้
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตาม เติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์
เอเมน
เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง
ข้ายกเสียง
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตาม เติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม
อีกครั้งข้ายกเสียง
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตามเติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยาฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม
ข้ายกเสียง
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม
ยกมือของเรา
ยกยกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตามเติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมา
ข้ายกเสียง
ข้ายกเสียงขึ้น ด้วยเพลงสรรเสริญพระนาม ข้ายกมือขึ้น ด้วยใจต้องการเดินตามเติมข้าให้เต็ม ด้วยความรักของพระองค์ เพื่อให้ปากข้า ร้องเพลงสรรเสริญมั่นคง ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม
ร้องว่า
ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนามร้องว่าฮาเลลูยา พระเสริญยกย่อง
ร้องว่าอีกครั้งหนึ่ง
ร้องว่าฮา เลลูยาฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนาม สรรเสริญยกย่องพระนาม สรรเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา ฮา เลลูยาสรรเสริญยกย่องพระนามร้องว่าฮา เลลูยา พระเสริญยกย่องพระนาม
เราร้องฮาเลลูยาด้วยกัน
ร้องว่าฮา เลลูยา พระเสริญยกย่องพระนาม ร้องว่าฮา เลลูยา สรรเสริญยกย่องพระนาม เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง
เราเข้ามา
เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามา เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอีกครั้ง
เราบอกกับพระเจ้าอีกครั้งพี่น้องเราเข้ามา
เราเข้ามาพักสงบ
พี่น้องคะไม่มีอะไรดีกว่าการที่เราเข้ามาพักอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า และไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เราจะใช้ชีวิตของเรา ด้วยกำลังของพระองค์
ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับอี กครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต
เราเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพัก ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณสวมทับ
เอเมน เติมเราให้เต็มล้น
เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา
เติมให้เต็ม ล้น
เติมให้เต็มล้น เต็มล้น เติมให้เต็มล้น พระวิญญา
เอเมน
ณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษา ตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา และเรา พึ่งพาพระองค์ พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำเรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ เรา พึ่งพาพระองค์
พระเจ้าคะนี่คือคำอธิษฐานของเรา
ที่ใจเราต้องการ
พระองค์คือสิ่งเดียวที่เราต้องการ
เชื่อในพระองค์
วันนี้เราเข้ามาพระองค์เจ้าค่ะเพื่อที่จะให้พระองค์เจ้าอย่างหมดหัวใจของเรา
สิ่ง ที่เกินความเข้าใจ
ฮาเลลูยาอีกครั้งหนึ่งพี่น้อง
ของเรา
เราพึ่งพาพระองค์
พระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ที่ใจเราต้องการ เรา เชื่อในพระองค์ พระองค์บันดาลทุกสิ่ง ที่เกินความเข้าใจ ของเรา เรานมัสการองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระเรานมัสการ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ เรานมัสการ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้เรานมัสการพระองค์ เรานมัสการ ไม่มีอะไรที่ยากเกินกว่าพระองค์จะทำ องค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์และไม่มีใคร เทียบได้กับพระองค์ คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณ สันติสุขล้น จากจิตใจ เพราะชื่นชม ในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาปข้าจึง กราบไหว้และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า
ให้คำสรรเสริญล้นจากปากของเราคำสรรเสริญ และคำสรรเสริญ เอเมน
ชื่นชมในพระคุณ ประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาปข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ ของข้าคำสรรเสริญ คำสรรเสริญ เราชื่นชม
เอเมน
ในพระคุณ ประทานแก่ข้า พระนาม พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาปข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า
พี่น้องคะในขณะที่เราร้องบทเพลงนี้ พี่น้องถ้าเราถ้าเราไม่รู้จริงๆว่าพระเจ้าของเราดีแค่ไหน เราจะไม่สามารถร้องได้เต็มปากของเราว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่เรามีอย่างทุกวันนี้เป็นโดยพระคุณของพระองค์ เพราะถ้าเราไม่มีพระเจ้าแล้ว เราคงไม่ได้มีโอกาสได้มายืนตรงนี้และนมัสการพระองค์ จึงอยากจะเชิญชวนพี่น้องอีกครั้งร้องบทเพลงนี้ด้วยหัวใจที่เราสำนึกและขอบพระคุณพระเจ้าจริงๆ ที่เราได้รู้จักพระองค์ ที่พระเจ้าได้ไปค้นหาเรา และตามหาเราจนเจอ พี่น้องที่รักคะให้คำสรรเสริญออกจากปากของเรา และให้สันติสุขที่เราได้รับจากพระเจ้านั้นล้นจากหัวใจของเรา
คำสรรเสริญล้น จากวิญญาณ สันติสุขล้นจากจิตใจ เพราะชื่นชม ในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาปข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้าคำสรรเสริญ คำสรรเสริญ จากวิญญาณ สันติสุข จากจิตใจ ชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พ้นจากบาป องค์พระเยซูคริสต์ของข้า องค์พระเยซูคริสต์ของข้า องค์พระเยซูคริสต์ของข้า
เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณองค์พระเยซูคริสต์ที่อยู่ในชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะที่พระองค์ทรงเป็นสันติสุข พระองค์ทรงเป็นความชื่นชมยินดี และพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าที่ไม่มีผู้ใดเปรียบได้ เป็นพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะผู้ที่ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระองค์ เราขอบพระคุณพระเจ้าที่เรา อยู่ในพระองค์ และพระองค์อยู่ในชีวิตของเรา ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้พระองค์เจ้าค่ะคือการที่เราได้รู้จักกับพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับในบ่ายวันนี้ที่เราได้นมัสการพระเจ้าร่วมกัน พระเจ้าคะขอทั้งสิ้นให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว เราอธิษฐานมอบช่วงเวลาต่อไปไว้ให้อยู่ภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ทรงสอนเรา และชี้นำเราชี้แนะเราเป็นที่ปรึกษาให้กับเรา เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกัน ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน